สวัสดีครับทุกคนแก้วจาก Mobile Photographer นะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดนึงนะ เราจะมารีวิว Portable Speaker ตัวหนึ่งที่แก้วชอบมากๆ เพราะว่าเขาดีไซน์ออกมาเพื่อฟังเพลงในแนวที่เป็นแนวโปรดของแก้วอยู่แล้วก็คือ Jazz กับ Classic นั่นเองนะครับ คือตัวนี้เลย จะบอกว่าเป็น Portable ก็อาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็เป็น Portable จริงๆแหละ แต่ทุกคนดูไซส์ครับ ใหญ่โตอลังการมากๆ นี่คือ Bugani Brief Pro นะครับ ถือว่าเป็นลำโพงเรือธงของแบรนด์ Bugani ที่เปิดตัวออกมาตั้งแต่ช่วงต้นๆปีและแก้วเพิ่งมีโอกาสได้เอามาใช้งานนะครับ หน้าตาแพ็กเกจของเขาก็แบบนี้เลยนะ ขนาดใหญ่มากๆ มีหูหิ้วมาให้นะครับ พวกดีไซน์ตัวแพ็กเกจก็ถือว่าทำมาค่อนข้างดีนะ เห็นไหมด้านบนก็จะมีพวกดีไซน์ของตัวลำโพงเนี่ยมาให้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นพวกสเปคนะครับเป็นสเปคต่างๆของตัวลำโพงนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับฟึบจริงๆอุปกรณ์ในตัวกล่องเขาก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ อ่ะ เดี๋ยวเราหยิบตัวลำโพงขึ้นมาก่อนนะครับ ชึบ นี่เป็นไง โอ้โห แบบหรูหรามาก แล้วก็เดี๋ยวอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับจริงๆเขามีการใส่ตัวโฟมอะไรมาให้แหละ แต่ว่าแก้วหยิบวางไว้ข้างล่างแล้ว เอาขึ้นมาในสตูดิโอแล้วมันมันแอบรกไปหน่อยนะครับอ่ะอุปกรณ์ภายในตัวกล่องก็ให้มาค่อนข้าง basic นะ ไม่ได้มีอะไรมาให้เยอะนะครับ ก็จะมีพวก manual สองภาษานะ มีภาษาอังกฤษแล้วก็น่าจะเป็นภาษาจีนนะครับ ใช่ ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนเนาะ ไม่ใช่ภาษาจีนอย่างเดียว มีภาษาเยอรมัน ภาษารัสเซียอะไรต่างๆ มีให้ครบนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแผ่นกระดาษเล็กๆอันนี้ที่จะเป็น Quick Start แล้วก็เป็น Instruction Guide นะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็จะมีสายเคเบิลให้ สอง อัน อันนี้ก็จะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ to เอ ยู เอ็กซ์ นะ ยาวประมาณหนึ่งเลย แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี ตรงนี้นะครับ ก็ให้มายาวประมาณหนึ่งเหมือนกัน น่าจะประมาณเมตรนิดๆนะ อุปกรณ์ภายในตัวกล่องก็ประมาณนี้นะครับ เรามาเริ่มดูดีไซน์ของตัวลำโพง Bugani Brief Pro ตัวนี้กันดีกว่าทุกคนดูครับ สวยนะ เอาจริงค่อนข้างแบบถูกจริตแก้วมากเลยอะ่ะ คือภาพรวมโทนในการออกแบบของเขามันไม่ได้ดู วินเทจเกิน แล้วก็ไม่ได้ดู futuristic เกินนะครับ มันเป็นแบบคล้ายๆว่า retro futuristic อะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็พวก element ในการดีไซน์ต่างๆ รอบๆอ่ะ มันไม่ได้ดูตะโกนจนเกินไปด้วย ถึงแม้ว่าสีของตัวลำโพงที่แก้วเลือกมาอันนี้มันจะเป็นสีทองก็ตามนะครับ วัสดุงานประกอบเนี่ยในภาพรวมนะแก้วถือว่าโอเคกับระดับราคาที่ไม่ข้าม หนึ่งหมื่น บาทสำหรับลำโพงไซส์นี้นะครับ ตรงเนี้ย handle ด้านนอกแล้วก็โครงสร้างทั้งหมดนะ เป็นพลาสติกหมดเลย แล้วก็จะมีการหุ้มตัวผ้า ที่เป็นผ้าที่เขาเอาไว้หุ้มตัวดอกลำโพงตามปกตินั่นแหละ แต่ว่าพวกการเก็บงานต่างๆเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีเลยนะ ส่วนด้านในตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยมันจะมีวัสดุที่คล้ายๆกับหนังกลับทุกคน ซึ่งมันทำให้เวลาที่เราจับถือแล้วอะมันก็จะมี grip ที่ดีไม่ลื่นมือ มันจะไม่เหมือนกับพวกลำโพงที่ handle เป็นพลาสติกล้วนนะครับ แล้วก็ลากยาวตั้งแต่ตัว handle ด้านบนเนี่ยลงมาจนถึงตรงนี้เลย ตรงที่เขาเว้าเอาไว้ด้านล่างตรงนี้ แล้วพอตัวลำโพงมันมีวัสดุที่หลากหลาย แต่ว่าตัวดีไซน์อ่ะมันไม่ได้ดูตะโกนมาก มันก็เลยทำให้ภาพรวม มันดูมีความแพงดูมีความหรูหรามากขึ้น ส่วนสีของตัวลำโพง Bugani Brief Pro ที่เขามีให้เลือกนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สี อันเนี้ยคือสีทองนะครับ ส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีออก silver ที่มีความเข้มนิดนึงนะ แค่รู้สึกว่าเฉด silver ของเขาอ่ะมันเข้มเกินไปหน่อย มันเกือบๆจะเป็นสีเทาดำอยู่แล้ว ก็เลยเลือกสีทองมา แล้วเฉดสีทองของเขาก็ไม่ได้ดูตะโกนจนเกินไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้แก้วชอบมากคือตัว knob ด้านบนตรงเนี้ย คือพอพื้นตรงนี้ถูกวางมาเป็นสีเข้มใช่ไหม แล้วพอมันมี knob ที่เป็นสีทองตัดกันขึ้นมา ดีไซน์ก็มีการแบบเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ มันเลยทำให้ look ของตัว knob อ่ะ แล้วก็ภาพรวมมันดูมีความแพงมากขึ้นนะครับ แต่ว่า feeling เวลาทุกคนหมุนน่ะ อันนี้แก้วพูดตรงๆนะว่ามันยังไม่ได้พรีเมียมขนาดนั้น คือจังหวะในการหมุนมันมีความ tactility ที่ดี แต่ว่า build ของตัว knob อะมันมีความโยกเยกนิดนึงทุกคนมันมีความ wobbling นิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราแค่แบบกด play pause กดเลื่อนเปลี่ยนเพลง หมุนเพื่อปรับ volume อะไรเงี้ยใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม power นะครับ อยู่ตรงนี้นะ โอเคเลยภาพรวมแค่ว่าดูดีเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ไม่พูดไม่ได้ โลโก้ของตัว Bugani นะครับ แก้ว่าเขาวางไซส์มาได้แบบไม่ใหญ่เกินไปดี แล้วก็เป็นดีไซน์ที่ดูสวยนะ วางแล้วมันไม่ดูแบบ มันไม่ดูเหมือนพวกแบรนด์จีนถูกๆอะทุกคนมันถูกมีการคิดมีการดีไซน์ที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยแก้ว่ามันตะโกนไปหน่อยทุกคนเห็นปะคำว่า High Res Audio กับ High Res Audio Wireless ตรงเนี้ย ตอนแรกอะคิดว่าแบบเฮ้ยมันเป็นแบชแข็งๆที่แกะไม่ได้ปะนะ ปรากฏว่า พอมานั่งลองแงะๆดู ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ครับ คือถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบการแบบ ดีไซน์ที่มันดูมีความตะโกนว่าฉันเนี่ยลำโพง High Res นะ ทุกคนก็ เป็นห้องติดไว้ก็ได้ สามารถลอกออกก็ได้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะ ตรงนี้ก็จะมีช่อง พอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี Type C อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีจุกยางปิดมาให้ด้วย แก้ว่าดีไซน์ตรงนี้ ทำมาดีนะ เพราะว่าเวลาที่เรามีโอกาสเอาลำโพงตัวนี้ไปใช้งานนอกบ้านเนาะ ฝุ่นละอองน้ำหรืออะไรต่างๆ ที่มันมาจากกิจกรรมเวลาที่เราใช้งาน outdoor เนี่ย มันก็จะไม่เข้าไปสะสม บริเวณตัวพอร์ต ซึ่งมันเป็นจุดที่sensitive เหมือนกันนะ ถ้าเกิดโดนน้ำเข้าไปมีโอกาสที่จะทำให้ลำโพงได้รับความเสียหายได้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นแบบ portable speaker เนาะ มีแบตเตอรี่ในตัวเนี่ย มันก็จะมีช่อง ยู เอส บี Type C ตรงนี้ที่เราสามารถต่อสาย เอามาชาร์จแบตมือถือได้ในกรณีที่มือถือเราแบตหมดอะไรเงี้ยครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น backup choice ให้เวลาไปใช้งานนอกบ้านแล้วลืมพกตัว power bank ไปนะครับ หรือว่าจะต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ตรงๆเข้ากับอุปกรณ์ในการเล่นเพลงของเราก็ได้นะ ทีนี้ เรื่องของการเชื่อมต่อของตัวลำโพงตัวนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าเป็น Bluetooth อยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะเป็น Bluetooth แบบ ที ดับเบิลยู เอส ด้วยก็คือจะมี latency ที่ต่ำ ถ้าเกิดใครซื้อลำโพงของทาง Bugani ไป สอง ตัวนะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อเข้าไป สอง ตัว แล้วก็วางเป็นแบบซ้ายขวาได้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดมีตัวเดียวก็ไม่เป็นไร แค่ว่าเสียงมันโอเคเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูสเปคของตัวลำโพง Bugani Brief Pro ตัวนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ตัว Dimension ของตัวลำโพงเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ สี่สิบสองเซนติเมตรนะ แล้วก็จะมีความสูงนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ด เซน ส่วนความกว้างเนี่ย ก็จะอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด เซนนะครับ ส่วนวัสดุภายนอกก็อย่างที่แก้วพูดไปตอนแรกนะ ก็จะเป็นโครงสร้างแบบพลาสติกขึ้นรูปที่มีความแข็งแรง ผสมกับผ้าผสมกับหนังเทียมนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกำลังขับสูงสุดนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ driver ของตัวลำโพงนะครับ ก็จะได้เป็น วูฟเฟอร์ขนาด สี่ นิ้ว สอง ตัว tweeter ขนาด สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรสอง ตัวนะครับ แล้วก็ที่ด้านล่างเนี่ย ก็จะมีนี่ด้วย เป็นช่องที่ ปล่อยกำลังของเบสออกมาตรงนี้นะครับ แล้วทุกคนเห็นไหมว่าเขาจะมี เขียนไว้ด้วยว่า Bugani เป็นโลโก้อยู่ด้านล่างตรงนี้ ซึ่งสวยดีนะ แล้วก็ตัว Rubber Fleet ด้านล่างตรงนี้ครับ แก้ว่าเขาดีไซน์มาใช้ได้เลย นอกจากจะสูงแล้วเวลาที่เราวางลงไปเนี่ย มันช่วย balance ตัวลำโพงให้มีความสม่ำเสมอแม้ว่าจะอยู่ในพื้นผิวที่มันมีความไม่เท่ากันก็ตามนะครับ รวมไปถึงทำให้แรงลมแรงกระเพื่อมที่ออกมาจากตัวลำโพงอ่ะมันมีที่ไปด้วยก็จะทำให้ได้มิติตัวเสียงที่ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตัวความจุแบตเตอรี่นะครับจะให้มาอยู่ที่ ห้า สิบสองจุดเก้าสอง วัตต์อาวนะครับ แล้วก็เวลาในการชาร์จจนเต็มเนี่ยตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึงเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะ ส่วนในเรื่องของความอึดแบตเตอรี่หรือว่าระยะเวลาในการใช้งานต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราเปิดเสียงในระดับสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทาง Bugani เคลมว่าได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงด้วยกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิด full volume เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานนอกบ้านอะไรแบบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะเอ่อเรื่องของ build quality แล้วก็ตัวการกันน้ำกันฝุ่นของเขาเนี่ย ไอ พี rating จะอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า เท่านั้นนะ ก็คือสามารถจะกันพวกละอองน้ำกันพวกฝุ่นได้นิดหน่อยอะไรพวกนั้นนะครับ คือฝุ่นน่ะ มันจะไม่เข้าไปตามพอร์ตหรอก แต่ว่ามันจะเข้าตาม ช่องลำโพงด้านหน้าตรงนี้แน่นอนทุกคน เพราะฉะนั้นก็ใช้นอกบ้านก็ระวังระวังกันนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงของลำโพงตัวนี้กันนะครับ แก้วขอเริ่มจากแนวเพลงที่เป็นแนว Jazz ก่อนนะ ลองฟังนะ เพลงที่คุ้นเคยครับ เนี่ย แล้วเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้คือแก้วเปิด volume แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ไม่ได้เปิดดังเลย มิติของเสียงเบสมีความลึกที่ดีมากๆ แล้วก็พวกเสียงกลางกับ soundstage เวลาที่เขาแยกเสียงเครื่องดนตรีอ่ะ คือแบบโอเคมากทุกคน อ่ะลองเปลี่ยนเพลงบ้าง อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเวลาที่เรามาใช้ในการเปิด YouTube อะไรอย่างเงี้ยว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ลองเปิดวิดีโอจากช่องแก้วให้ฟัง สวัสดีครับทุกคนแก้วจาก Mobile Photographer นะ รีวิววันนี้เราอยู่กับ Xiaomi สิบสี่ ที Pro เครื่องนี้นั่นเองนะครับ แฟนๆ Xiaomi อาจจะรอรีวิวนี้นานสักนิดนึงนะ เพราะว่าแก้วเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับ วันนี้ได้เวลาก็มาอัดรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแล้วเนาะ แก้วใช้งาน Xiaomi สิบสี่ ที Pro เครื่องนี้เป็นเครื่องหลักมาประมาณเกือบๆจะหนึ่งเดือนแล้วนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เอาไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมไปจนถึงการถ่ายภาพเนี่ย ถ่ายมากว่าพันภาพเลยนะ และขอ spoil ตรงนี้เลยนะครับว่า Xiaomi สิบสี่ ที Pro เครื่องนี้คือ Xiaomi T Series ที่กล้องดีที่สุดเท่าที่แก้วเคยใช้มาเลยนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเนี่ยเป็นไงครับ แก้วว่าคุณภาพของเสียงของเขาอะนอกจากจะเอามาฟังเพลงได้แล้ว ใครที่จะเอามาดูหนัง ใครที่จะเอามาใช้ในการแบบเปิดพอดแคสต์ฟังตอนเช้าอะไรแบบนี้ตามห้องนั่งเล่นหรือว่าตอนที่แบบทำอาหารกินตอนเช้าชงกาแฟกินตอนเช้าอะแก้วว่าคุณภาพเสียงของเขามันเหมาะกับอะไรที่เป็นแนวนี้มากๆนะครับ อะไรก็ตามที่เสียงกลางชัดๆ เสียงเบสโอเค ไม่ได้ต้องการแบบมิติเสียงกว้างมาก แล้วก็เน้นเสียง vocal เยอะๆเนี่ย character ของลำโพงตัวนี้เหมาะกับสไตล์งานแบบนั้นมากๆนะครับ แล้วก็แก้วขอพูดถึงเรื่อง latency ของตัวลำโพงตัวนี้สักนิดนึงนะครับ เวลาที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเอาไปต่อกับสมาร์ททีวีต่อกับโน้ตบุ๊กต่อกับคอมพิวเตอร์ใช้ในการแบบดูหนังดูซีรีส์อะไรแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันมี delay ที่เรารู้สึกได้ประมาณหนึ่งนะ คือปากกับเสียงที่มามันจะมีความเหลื่อมกันอยู่เล็กๆนะครับ มันยังไม่ได้แบบเนียนกริบเหมือนกับพวก soundbar ที่ราคาแบบ เจ็ดแปดพัน ปลายๆจนถึง หนึ่งหมื่น บาทอะไรแบบนั้นนะ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็น Bluetooth ห้าจุดสาม ก็ตามนะครับ แต่มันน่าแปลกอย่างหนึ่งรู้ไหม เวลาที่เราใช้กับอุปกรณ์ที่ไม่ใช่มือถือทุกคน คอม ทีวี หลายๆตัวหลายๆรุ่น มันมี latency ที่พอดีกัน อย่างแก้วไปต่อกับ แอล จี ที่เป็นรุ่นพวก NanoCell อะครับ สามารถที่จะให้แบบเสียงเอ่อเสียงที่ออกมากับปากอะมันมีความตรงกันมากกว่า ต่อกับมือถือ ซึ่งไอ้เรื่องนี้แก้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นที่อะไรอาจจะเป็นที่มือถือก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าบอกทุกคนไว้เป็นข้อมูลนะว่าเวลาที่ใช้กับอุปกรณ์ที่มีความแตกต่างกันเนี่ย delay หรือว่าตัว latency ของเสียงก็มีความต่างกันด้วยนะและนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว Portable Speaker Bugani Brief Pro ตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับราคาค่าตัวของเขานะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เหรียญนะครับ อันนี้เป็นราคา Official แล้วก็จะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง สีก็คือสีทองแล้วก็สีออกเทาๆนะครับ ซึ่งจากราคาประมาณนี้แก้วรู้สึกว่าคุณภาพที่ได้ทั้งคุณภาพเสียง Build Quality Design แล้วก็เวลาที่เราเอาไปวางตามจุดต่างๆในบ้านที่สามารถเป็น Decoration Item ได้เนี่ยแก้วว่าราคาของเขาถือว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับ และยิ่งถ้าเกิดใครที่เน้นในเรื่องของคุณภาพเสียงมากๆ โดยเฉพาะคนที่ฟังเพลงแนวเดียวกับแก้วเนี่ย คลาสสิก Jazz หรือว่าจะเป็นป๊อปร็อกเนี่ยแก้วว่าเหมาะกับ ลำโพงตัวนี้มากๆ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าดีไซน์มาเพื่อ Jazz ก็ตามแต่ว่าเราไปฟังแนวอื่นนะมันก็ให้คุณภาพเสียงที่ดีเหมือนกันนะครับ จะไปดูซีรีส์หรือว่าเอาไปเล่นเกมก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเราไปเจอตามพวกแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ ทุกคนอาจจะเจอในราคาสักประมาณ แก้วคิดว่า ห้าพัน ปลายๆเนี่ยพอจะให้เห็นบ้างก็ต้องลองเลือกกันดูแล้วก็รอจังหวะกันดูนะครับก็ประมาณนี้สำหรับรีวิวตัว Portable Speaker ตัวนี้ในวันนี้นะ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ